สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามารู้จักกับชุดระบบน้ำ ขนาดเล็กนะครับ รุ่น สอง เอ็ม ของผมนะครับที่ออกแบบนะครับนี่ มันก็เป็นรุ่นมาตรฐานที่ ส่วนมากเขาก็ใช้กันประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ยกไปตั้งได้เลย นะครับ ขนาดประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เซนนะครับ ฝั่งนั้นเมตรหนึ่ง ก็เป็นโครงเหล็กนะครับ มีปั๊มหนึ่งตัว ท่อรถลูกเบี้ยว ท่อรถเบี้ยวระวายสแตนเนอร์สแตนเลสนะครับ ตัวนี้ก็บอกใหญ่ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวหมุนออกมาให้ดู ตู้ control ควบคุมตั้งเวลา ควบคุมปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ มี phase protector มี magnetic overload ป้องกันไฟตกไฟเกิน
อันนี้จากสาม
กระแสเกินก็ได้นะครับ
สาม
มี ประตูน้ำนะครับ มี check valve นะครับ มี pressure gauge ด้านล่างนะครับ แล้วก็ pressure gauge ด้านบน เอาไว้วัดแรงดันขาขาออกจากปั๊มนะครับ มีกรองเกษตรแบบยาวเลยนะครับกรองเกษตรนะครับ แล้วก็ ถอดเปลี่ยนได้ มีไว มี union นะ
เนียน
union สองสี่ตัว กรองเกษตรเนี่ยกรองได้ สองหมื่น ลิตรเลยนะครับ ตัวหนึ่งแต่ก็สำรองไว้สองตัวเลย ตรงนี้เกือบชั่วโมง มีก๊อกสนามไว้ล้างมือ ล้างทำท่าล้างมือให้หน่อย
ไม่แน่นไปเนาะ
<laughs> ล้างหน้าด้วย
เล่นอะไรอ่ะ
<laughs> นะครับสำคัญสุดก็มีแอร์วาลให้เรียบร้อยไปนะครับหนึ่งตัว
มัน
อืม เอาไว้ อ่า อะไรอะ
ลดปัญหาอะไร ให้เอา
ตัดอากาศออก
อาตัดอากาศออกจากท่อ
อืม ออกจากระบบท่อประมาณนี้นะครับ
อ่า ครับผม
อืม ตัวนี้ก็เป็น พื้นฐานนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีให้ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าบางคนบอกว่าไม่เอาปุ๋ยได้ไหม เราก็เลยทำชุดนี้ออกมานะครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาให้ไม่เอาเวนจูรี่นะครับ เพราะมันจะเทอะทะ ก็เลยทำเป็นชุดนี้ออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ปั๊มนะครับเป็นของ Mitsubishi Electric นะครับก็ประเทศไทยเรานี่เองนะครับ ของซูเปอร์ปั๊ม
ซุปเปอร์ปั๊ม
สองแรงนะครับ ขนาดสองแรงสองนิ้ว เขาบอกว่ารดน้ำได้กี่หัว มินิสปริงเกอร์ก็อย่างน้อยๆก็ร้อยหัวได้นะครับ ตัวนี้นะครับร้อยหัวได้
ร้อยยี่สิบถึงร้อยแปดสิบหัว
ฮะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ เพราะอะไรรู้ไหม
เอาร้อยหัวก็พอมั้ง
อยู่ที่การวางเมนด้วยนะครับ
เพราะอะไร อยู่ที่การวางเมน
เมนใกล้เมนไกลนะ ถูกไหม
ถ้าวิ่งใกล้วิ่งไกลเหรอ
อ่าวิ่งใกล้ก็ใช้ท่อสองนิ้วก็จะได้สักเยอะหน่อย
ต้องต้องถามต้องบอกอีกว่ามันเท่าแค่ร้อยลิตรต่อหัวนะ
อ่า มันเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องท่อหรือว่าสเปคของหัวจ่ายน้ำด้วยนะครับ
เพราะหลายคนจะไปคิดถึงแต่ว่าหัวกี่หัวหัวกี่หัวบางทียังตอบไม่ได้
ใช่มันมันจะมีเรื่องของสเปคหัวจ่ายน้ำว่าต้องการใช้น้ำเท่าไหร่ และต้องการใช้แรงดันเท่าไหร่
อืม
อ่า แล้วก็เราเอามาดูที่อ่าสเปคของปั๊มอีกทีหนึ่งนะประมาณนี้
ปั๊ม แล้วก็ท่อเนาะค่อยไปวาง
มันจะบอกได้
แต่ตัวนี้มันก็คือมาตรฐานนั่นแหละความหมายก็คือ
มาตรฐาน
มันออกมาสองนิ้วมันก็ไปสองนิ้วคุณจะไปขยายท่อหรือจะไป
ใช่
จะไปใส่อะไรเพิ่ม แต่ว่าผมแค่
แต่โดยโดยทั่วไปที่เรา test แล้วนะ ก็จะอยู่ประมาณร้อยห้าสิบหัว
ร้อยห้าสิบหัว
นะครับ ซึ่งซึ่งเป็นแปลงที่สักประมาณ สองสาม ไร่นะครับ แต่ถ้าเยอะขึ้นเป็น สิบ สิบ ไร่ก็อาจจะลดลงมาอีกนะครับ ก็ตามแต่หน้างานประมาณนี้ใช่ครับ
ตามแต่หน้างานแล้วกันเนาะยังยังบอกไม่ได้ขอ
มันไม่ตายตัว
ถ้า
มันไม่ตายตัว
ถ้าถ้าสนใจก็ค่อยบอกมาว่าใช้หัวแบบไหนอะไรยังไงหัวมินิสปริงเกอร์อย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่แต่ถ้า อ่า ต้องการใช้เยอะใช้น้อย เราก็จะมาดูสเปคปั๊มอีกทีนึง ถูกไหม
อืม หัวพ่นหมอกหัวไมโครสเปรย์หัวเจ็ตหัวน้ำหยดไม่เหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ หัวน้ำหยดนี่ก็อาจจะเป็นระบบท่อสามนิ้วไปนะ
อืม
อ่า เพราะว่า
ใส่ท่อใหญ่ไปเนาะ
เพราะว่าอะไรครับน้องคิง
เพราะว่าอะไรนะครับ
หัวน้ำหยดไม่ต้องการแรงดันแต่ว่าต้องการมวลน้ำ
แรงดันอ่า
มวลน้ำเยอะๆ
นะ โอเค
อืม
ประมาณนี้
แต่ตัวนี้เราขยายท่อมาเป็นสามนิ้วนะฝั่งดูดนะ
อ่า อันนี้ อันนี้ทำไมต้องขยายท่อล่ะครับ
รถเบี้ยวก็เขาบอกให้ขยายไง ผู้ผู้ผู้ผลิตเขา
<laughs>
ผู้ผู้ผลิตปั๊มผู้
บอกให้ขยายไง
อ่า
ผลิตปั๊ม
เขาก็แนะนำเขาแนะนำที่โรงเรียนก็สอนมา
ขยายท่อหนึ่งไซส์ นะหนึ่งหนึ่งไซส์ก็คืออันนี้สองนิ้ว
อืม
เราก็ขยายมาเป็นสามนิ้ว
สามนิ้ว
นะ
อืมนี่ขยายมันอยู่ตรงนี้มันเบี้ยวด้วยขยายแบบเบี้ยว
นี่เป็นอ่าท่อรถลูกลูกเบี้ยวใช่ไหม
อ่าลูกเบี้ยวลูกเบี้ยวเบี้ยว
ใช่
มันเบี้ยว
ท่อรถเบี้ยว
พอรถเบี้ยว
ตรงนี้มันจะตรงไง
ถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเราใส่กลับด้านได้ไหม
ใส่กับด้านได้แต่ไม่ดี
ได้เกิดเกิดผลอะไรไหมครับ
อากาศมันก็จะไปคาอยู่
อากาศมันจะไป
อืม
ตรงนั้น
คาอยู่
อากาศมันก็จะคาอยู่ข้างบนเนาะถ้าเรากลับด้านประมาณนี้
อืม ใส่ได้ไงแต่มันอาจจะไม่ดีไงเขาออกแบบมาอืม
ใส่ได้แต่ว่าไม่ดี นะครับ
ส่วนตัวนี้เป็น wide strainer อย่างสแตนเลสเลยนะเนี่ย
อันนี้อันนี้ทำหน้าที่อะไรครับน้องฮิง
เฮ้ยทำหน้าที่อะไรครับ
เอาหมุนหมุนออกดิ
ไหนมา
ไว strainer อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อันนี้เอามาประกอบจากชุดเฉยๆระวังอย่าไปจับตรงนั้นนะมันละเอียดมากมันบาดมือ
นี่ มันคมครับมันคม
กรองครับ
อันนี้เป็นสแตนเลสนะ
เป็นกลองเป็น
อ่า
กองฝั่งดูด
คล้ายๆกลองฝั่งดูด
ไม่ใช่คล้ายแหละมันก็คล้ายแหละ
อ่าไม่ใช่คล้ายมันเป็นกลองฝั่งดูดนะครับ
เออ
เออ
เพื่อเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ไอ้พวกเศษหญ้าเศษตะกอนต่างๆนะครับมา
อืม
หรือว่าเป็นหอยเป็นปลาเองเนี่ยมาอยู่ในนี้
เออไอตอนนั้นแม่งตะไคร่น้ำเข้ามาเต็มเลย
อ่าแค่ตะไคร่น้ำไอ้เศษบางๆเนี่ยนะเข้ามาเนี่ย
ไปอุดใบพัด
แรงดันปั๊มลดเลย
รถแต่เราก็มี pressure gauge นะอ่าบอก
เพื่อที่จะดู
บอกมอนิเตอร์ดูว่าแรงดันปั๊มผิดปกติไปหรือเปล่านะ
ครับ
มีวาล์วปิดไว้แล้วก็ปิดวาล์วข้างล่างแล้วดูแรงดันปั๊ม
ใช่
โอ้ชุดนี้น่ารักนะมีน่ารักมินิมอล
อันนี้ไซส์นี้
ไซส์ M ไซส์ M
ถือว่า ไซส์ M นะ
ไซส์ S ไซส์
ไซส์ M
L จะเป็นอย่างนี้
ไซส์ S ล่ะครับ
ไซส์ L ไซส์ S อยู่ทางนู้นบ้างหนูไซส์ S
ไซส์ S อ่า
อืมอันนี้ไซส์ M
ไซส์ M นะครับพอดีถาดกลางนะครับถาดกลาง
ถาดกลาง ก็คือมันมีครบเลยเนาะยกใส่กระบะหลังไปเลย
ใช่มีครบแค่ว่าไม่มีเวนจูรี่แค่นั้นเอง
อืมตัวนี้น่าจะ
นะครับ เอ้า
ราคาก็
ตู้ control ทำไมไม่มีอะไรรับเนี่ย
สี่หมื่นกว่าบาทนะ
นะ
อะไรนะ
ตู้ control ทำไมไม่มีหน้าอะไรเลย
อ๋อมันอยู่ทางฝั่งนู้น
อ๋ออยู่ฝั่งนู้น ก็ตกใจหมดเลย ผมนึกว่าไม่มีอะไร
ไหนเปิดตู้ control อธิบายตู้ control ให้ฟังนิดนึงดิ
ฮะ
เมื่อกี้ไม่ได้อธิบาย
ว้า
นี่นะครับตู้ control
นี่ครับ อันนี้เป็นสั่งพิเศษนะครับตู้
อันนี้นี่ลูกค้าสั่งพิเศษเฉยๆ
ปกติแล้วอ่ามันจะเป็นแค่ชั้นเดียวแต่กันน้ำเหมือนกันนะครับแต่อันเนี้ยคือสองชั้น
มันสองชั้น อืม
กันน้ำ
แค่ตู้เปล่าๆสามพันห้า
ครับ แค่ตู้เปล่าๆก็ สามพันห้าร้อย แล้วนะครับ
โอ้โหผมก็เลยผมก็เลยว่าถ้าไม่ถ้าลูกค้าไม่สั่งพิเศษเนี่ยก็จะเป็นตู้แบบ
อ่าเป็นตู้
ให้มีแค่หน้าข้างในเฉยๆนะ
ใช่ทีนี้ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้จะมืดหน่อยนะ
มืดมืดมืด
มืดหน่อย
เพราะตอนห้าโมงเย็นละ อ่าก็จะมีมีอะไรบ้างเอาคิงเปิดไฟให้หน่อยดิ
เห็นไหมเห็นไหม
มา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 ช่วยกันเปิดช่วยกันเปิด
ช่วยทำมาหากินหน่อยเอออ่ะ
อ่าเดี๋ยวอธิบายหน้าตู้ก่อนนะครับ ขออธิบายอธิบายหน้าตู้ก่อนหน้าตู้นะครับก็จะมี
อธิบายหน้าตู้ให้หน่อย
สถานะอะไรบ้างนะอย่างแรกเลยก็คือไฟเข้าถ้าเรา connect ไฟเข้ามาเนี่ยจากการไฟฟ้านะครับมาหรือว่าหม้อไฟนะมาเนี่ยไฟตัวนี้จะติดนะครับเพื่อที่จะให้รู้ว่าภายในตู้เนี่ยมีไฟอยู่
อืม อืม
ถ้าไฟตัวนี้ขึ้นทำอะไรให้ระวังด้วยเพราะว่ามีไฟนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์หรือ
อืม อืม
รุ่นสาม สามร้อยเอ่อรุ่นสามเฟสนะครับก็สามร้อยกว่าโวลต์จะอันตรายนะ
อืม
แล้วก็สถานะตัวนี้นะครับเป็นไฟตกไฟเกินถ้ามีไฟตกหรือไฟเกินนะครับตัวตู้ก็จะ
อืม
protect ปั๊มไม่ให้ปั๊มทำงานก็จะโชว์ alarm โชว์นะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นปั๊มมีปัญหาก็คือ overload นะครับ
อืม
overload ก็จะขึ้นปั๊มเอ่อขึ้นไฟสีเหลืองนะ
อืม
ถัดมาตัวนี้ปั๊มกำลังทำงานถ้าปั๊มทำงานอยู่นะครับไฟสีเขียวก็จะขึ้น
อืม อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหมดนะครับ น้ำหมดตัวเนี้ย ก็จะขึ้นไฟ สีฟ้านะครับ
อืม
ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ
อ่า
ตัวนี้ก็จะเปิด manual ปั๊มนะครับ manual ปั๊มได้เลยจากหน้าตู้หรือว่า auto นะครับสั่งงานตามเวลา timer นะ
อืม
ถัดมานี้ก็จะเป็นวิธีการต่อใช้งานเบื้องต้นนะมีครบให้มีสเปคให้นะครับ
อ่ามีครบเลยมีครบเลย โอเคขอดูข้างในหน่อย
มีคำเตือนให้นะ
อืม
คำเตือนนี้คืออะไรอันตรายนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านไฟเท่านั้น
นะโอเคข้างในนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีเบรกเกอร์นะครับ
อืม
เบรกเกอร์ฝั่งกำลังแล้วก็ เบรกเกอร์ฝั่ง control นะครับแล้วก็มีฟิวส์นะครับลูกฟิวส์ฝั่ง control นะต
อืมั
วนี้นะครับเป็นตัว protector นะครับ phase protector นะครับก็คือตัวป้องกันไฟตกไฟเกินนะครับถ้ามีไฟตกหรือไฟเกินเนี่ยตัวนี้ก็จะป้องกันถ้าว่ามันตัดแล้วนะครับเมื่อมีแรงดันคงที่เข้ามาใหม่อยู่ที่สองร้อยยี่สิบหรือสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ
อืม อืม
อันนี้เราสามารถตั้งได้นะมันก็จะ
อืม
reset ตัวเองนะครับอัตโนมัติ
อืม
อ่าประมาณนี้แล้วก็ทำงานใหม่
โอเค อืม
อันนี้ก็จะเป็น magnetic กำลังสูงเพื่อที่จะสั่งให้ปั๊มทำงานได้นะครับตู้นี้นะครับรับรองปั๊มนะครับทำงานอยู่ที่สามแรงนะครับ
อืม สามแรง
สองกับสามแรงสามารถใช้งานได้เลยนะครับ
สองแรงสามแรงเราตั้งไว้ตรงที่ overload ด้วยเนาะ
ต้องตั้งที่ overload นะครับอ่าแล้วก็จะมี
อืมโอเค
timer แล้วก็ส่วนตู้วาล์วเอ่ออ๋อมีระบบลูกลอย
มีลูกลอย
ลูกลอยเนี่ยเราจะ drop ไฟให้เหลือสิบสองโวลต์นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะเพราะว่าตัวลูกลอยเนี่ยมันจะอยู่ในน้ำนะครับ
อืม อืม
เราก็ drop ลง เพราะว่าเวลาที่ลูกลอยมันอยู่ในน้ำถ้าไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เข้าไปแล้วเกิดการรั่ว
อืม
ก็จะอันตรายนะครับ ถ้าเรา drop ไฟมาก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
อืม เราต้องเดินสายกาวสายอะไรด้วยใช่ไหม
อันนี้ต้องเดินสายกาวด้วย
โอเคถ้าซื้อจากเราก็เดินสายเราไปเดินให้ส่งให้เนาะ
นะครับ ใช่ ครับ
ไอตัวนี้ก็เหมาะเหมาะกับครอบครัวขนาดเกษตรกรขนาดแบบสองสามไร่เลยเนาะ
ใช่ครับ
ที่เปิดที่ทำน้ำหยดนะทำมิสปริงเกอร์แต่ว่าไปแบ่งโซนเอาเองนะตรงเนี้ยไปต่อวาล์วเพิ่มเอาเองนะตรงนี้มันมีวาล์วไปตัวหนึ่งใช่ไหม
ทำน้ำ ใช่ ใช่ อันนี้ก็มีให้ใช้ เราก็จะไป
ก็ไปต่อเอาอย่างนี้นะไปต่อต่อเป็นกี่โซนกี่โซนพี่ก็ไปต่อเอา
ต่อ อ่าหรือจะไปเป็นนวลวาล์วอย่างเดียวไม่ใช้มอเตอร์วาล์วก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่
อืมหรือจะซื้อเป็นชุดสำเร็จก็ได้เนี่ย
ครับอันนี้คือ
ถ้าซื้อชุดสำเร็จเขาก็ไปไปเชื่อมกันอย่างนี้นะครับ เขาก็ไปเชื่อมชุกตรงนี้กัน
อืม
ประมาณนี้ก็ประมาณชุดนี้ผมก็ว่ามันก็ เหมาะกับคนที่อยากทำเกษตรนะครับเกษตรวันหยุดอ่า รีสอร์ทรีสอร์ทที่ทำสวน ในในพื้นที่ก็ใช้แบบนี้จบเลยนะครับก็
ใช่ครับ
อุปกรณ์ที่จำเป็นในการทำระบบน้ำเรามีให้ครบหมดเลยเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็ที่กรอกน้ำนะ เวลานั้นปั๊มมีปัญหาน้ำหมดบ่อแล้วก็กรอกลงไปได้ นะครับมี pressure gauge มี air valve มีก๊อกสนามมีกองเกษตรมีให้ครบหมดไม่ต้องไปซื้อประกอบเองนะครับก็ยกชุดนี้ไปดังเลยเลย ชุด ไซส์ M ของเรานะครับ สอง เอ็ม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ <laughs>